เช้าวันใหม่ แสงแดดอ่อนๆ ทาบทาทุ่งนา ถนนลูกรังที่เงียบสงัด มีเพียงชายผู้หนึ่งชื่อว่าลุงเบิ้ม กำลังเดินถือถุงผ้าเล็กๆ ผ่านไป ทันใดนั้น เขาเห็นเด็กชายตัวเล็กๆ นั่งกอดเข่าดูข้างทาง เสียงสะอื้นเบาๆ ก้องอยู่ในใจ เป็นหยังลูก มานั่งอยู่คนเดียวแต่เช้า เด็กชายนัทสะอื้นไม่ตอบ ก้มหน้าร้องไห้ ลุงเบิ้มไม่ซักไซ้อะไร เขาเพียงหยิบขนมปังที่มีอยู่ชิ้นเดียวในถุง ยื่นไปต่อหน้าเด็กชาย โดยรอยยิ้มอันอบอุ่น เอานี่ กินรองท้องไว้ก่อนเด้อ บ่ต้องอาย ขอบคุณครับลุง วันต่อมา ลุงเบิ้มได้เดินตามนัทไปถึงบ้าน บ้านไม้เก่าที่แทบพังทลาย หลังคาสังกะสีขึ้นสนิม ภายในมีเพียงยายแก่ที่นอนป่วยอยู่บนเสื่อเก่าๆ บ่ค่อยมีข้าวกินแล้วลูกเอ้ย บ่ต้องห่วงดอกยาย ข้อยเอาข้าวปลาน้อยๆ มาฝาก กินให้อิ่มแหน่เด้อ แต่การทำดีของลุงเบิ้ม กลับไม่ใช่ทุกคนจะเข้าใจ ที่ศาลากลางหมู่บ้านมีเสียงซุบซิบลอยมา เบิ้มมันสิซอยไปเฮ็ดหยัง ตังเจ้าของก็บ่มี เดี๋ยวเขาก็เอาเปรียบ จริงเนาะ บ่มีเมียมีลูกก็อยู่เฉยๆ ก็สบายแล้วแท้ๆ ลุงเบิ้มได้ยินทุกคำ แต่เขาเลือกเงียบ ก้มหน้าเดินต่อไป เพราะในใจรู้ดีว่า ความดีไม่จำเป็นต้องให้ใครยอมรับเสมอไป ค่ำคืนที่เงียบสงัด ไฟตะเกียงส่องสลัว ยายที่ป่วยหนัก กุมมือลุงเบิ้มไว้แน่น เบิ้มเอ๋ย ฝากหลานแน่ ข้อยไปต่อบ่ไหวแล้ว บ่ต้องห่วงดอกยาย ข้อยสิเลี้ยงมันคือเป็นลูกแท้ๆ ของข้อยเอง ยาย อย่าทิ้งนัทไปนะ แล้วลมหายใจสุดท้ายของยายก็ค่อยๆ จางหายไป ทิ้งเด็กชายไว้กับลุงเบิ้ม ผู้ที่จะกลายเป็นพ่อคนใหม่ของเขา รุ่งเช้าวันต่อมา ที่ประตูโรงเรียนเล็กๆ ลุงเบิ้มมอบสิ่งเล็กน้อย แต่ยิ่งใหญ่สำหรับเด็กชาย นี่ สมุดกับดินสอ ถึงมันบ่แพง ก็พอให้เจ้าได้เรียน ขอบคุณครับลุง ผมสิขยันเรียนเด้อ ไม่นานนัก หมู่บ้านถูกน้ำท่วมใหญ่ ฝนตกไม่หยุด น้ำเอ่อท่วมบ้าน ลุงเบิ้มกับนัทพายเรือช่วยเหลือทุกคนที่เดือดร้อน ขอบใจเด้อเบิ้ม ถ้าเจ้ามา บ่มีไผสิซอยเฮา บ่ต้องขอบใจดอกอา เฮาทุกคนอยู่บ้านเดียวกัน ต้องซอยกันอยู่แล้ว หลายปีผ่านไป ในงานเล็กๆ ที่ศาลากลางหมู่บ้าน เด็กชายที่เคยนั่งร้องไห้ริมถนน วันนี้ยืนต่อหน้าผู้คนด้วยรอยยิ้ม ถ้าวันนั้นลุงบ่ยื่นมือมาหาผม ผมคงบ่มีวันนี้ ผมอยากบอกทุกคนว่า คนเฮาอาจเลือกเกิดบ่ได้ แต่เฮาเลือกได้ว่าจะมีหัวใจแบบใด เสียงบรรยายปิดเรื่อง ลุงเบิ้มนั่งฟังเงียบๆ ยิ้มบางๆ แววตาเต็มไปด้วยประกายแห่งความสุข สำหรับเขาแล้ว แค่นี้ก็มากพอแล้ว
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ลุงเบิ้มนำแน่เด้อ ขอบใจหลายๆ